จากแบรนด์เครื่องดนตรีกลายมาเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ระดับโลกได้ยังไง ไปชมกันเลยครับ บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ถือกำเนิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทำให้ในวันที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของยามาฮ่าแล้ว โดยตอนเริ่มต้นจะมีมิสเตอร์เกนอิจิ คาวาคามิ ประธานบริษัทนิปปอนกากิรุ่นที่ สี่ บริษัทผลิตเครื่องดนตรีเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน จากการก่อตั้งของมิสเตอร์โทรากุสึยามาฮ่าในการผลิตออร์แกนและเปียโนที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น และได้ก่อตั้งบริษัทนิปปอนกากิขึ้น เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ จนผลัดเข้าสู่การบริหารของมิสเตอร์เกนอิจิ คาวาคามิ ผู้ที่มีความสนใจในการมองหาโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจในอนาคตในการทำงานเสมอ ด้วยความชื่นชอบและหลงใหลในรถมอเตอร์ไซค์ เขาจึงตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจจักรยานยนต์ในฐานะกิจการใหม่ ควบคู่ไปกับการผลิตเครื่องดนตรี เมื่อโลกเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง บริษัทและห้างร้านต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกรัฐบาลบังคับให้เปลี่ยนไปผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารแทน ซึ่งในเวลานั้นบริษัทนิปปอนกากิได้เป็นผู้ผลิตใบพัดไม้และโลหะสำหรับเครื่องบิน การเข้าสู่ธุรกิจรถจักรยานยนต์เนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งในการประยุกต์อุปกรณ์เครื่องจักรของบริษัท ให้เกิดประโยชน์ในเวลาที่บ้านเมืองเนี่ยได้กลับสู่สภาวะปกติหลังจากสงครามโลกได้จบลง